ซีรีล์คำนวณบํำนาญชราภาพหัวอทอปิกวันนี้เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย7,980บาทตอนอายุครบ55ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาทเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันแม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคํานวณนะครับจาก60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐา,านเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทําให้นะครับคนที่เคยส่งบาตาซ 39ในช่วง60เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบํานาที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะนะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี69เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็น like, กำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชลาภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่31ธันวาคม2541หรือช่วงต้นปี42ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักง,งานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชลาภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชลาภาพจึงต้องมีการนำ ส่งเงินสมทบตั้งแต่3ามธันวาคม2541เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ต้นปี42นั่นแหละนะครับเป็นต้นหมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณนะปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ2568ลบ25 42เท่ากับนะับปัจจุบันคือ26ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ55ปีจะได้รับบำนาญชราภาพ1อยละ20ของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ1.5ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนั่นเองนะครับยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วย ตัวอย่างที่1น,นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย7,980บาทนะครับส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้35ปีลบ15เท่ากับ20ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ20นะครับเท่ากับ30%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก30%ที่จะได้เพิ่มเป็น50% 50%ของ7,980บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ3,990บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่2ส,ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา30ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย7,980บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ30ปีลบ15เท่ากับ15ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5 1.5ูณ 5, 5, 5. เท่ากับ22.5%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก22.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น42.5% 42.5%ของ7,980บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ3,392บาทตัวอย่างที่3นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา25ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย7,980บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้25ปีลบ15เท่ากับ10ปีส่วนเกิน สุคคำนวณ1.5คูณ10เท่ากับ15%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก15%ที่จะได้เพิ่มเป็น35% 35%ของ7,980บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ2,793บาทตัวอย่างที่4ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลีย่ย7,980บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้20ปีลบ15เท่ากับ5ปีส่วนเกิน สูตคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก7.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น27.5% 27.5%ของ7,980บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ2,195บาทนั่นเองตัวอย่างที่5นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย7,980บาท 20%ของ7,980บาทเท่ากับเงินบํานาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ1,596บาทนั่นเองนะครับเรามาดูตารางนี้กันบ้างนะครับเรามาดูปีอื่นๆที่ส่งนะครับว่าจะได้บํานาญเท่าไหร่อย่างเช่นส่ง34ปีได้บํานาญ3,870บาทส่ง33ปีได้บํานาญ3,751บาทส่ง32ปีได้3,631บาทส่ง31ปีได้เงินบํานาญ3,511บาท ทรง30ปีได้เงินบำนาญ3,392บาทท่ง29ปีได้เงินบำนาญ3,272บาทส่ง28ปีได้เงินบำนาญ3,152บาทท่ง27ปีได้รับเงินบำนาญ3,322บาทท่ง26ปีได้รับเงินบำนาญ2,913บาทท่ง24ปีได้รับเงินบำนาญ2,673บาทส่ง23ปีได้รับเงินบำนาญ2,554บาท ส่ง22ปีได้รับเงินบำนาญ2,434บาทส่ง21ปีได ah ้รับเงินบำนาญ2,314บาทส่ง19ปีได้รับเงินบำนาญ2,075บาทส่ง18ปีได้รับเงินบำนาญ1,955บาทส่ง17ปีได้รับเงินบำนาญ1,835บาทส่ง16ปีได้รับเงินบำนาญ1,716บาทนั่นเองนะครับ <Python> <sk> ก่อนจากกันนะครับอ拉าร,ารีวิวขอแนะนําเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนําวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทํากันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า w w w sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับเมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติก๊กชั้นยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไปกรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนำสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับอีกเรื่องนึงขอเตือนภัยนะครับโมบายแบงกิ้งใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1. นึ่นะครับดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะแล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับแล้วก็ สามานทะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับอย่างเช่นเจลเบร e หรือ r o o นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับหากสงสยัยสอบถามไปอยู่ยังหน่วยงานต้นทางอย่างเช่นธนาคารไม่ใช้ Wifi สาธารณะทำธุรก,กรรมทางการเงินนะครับอย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับและเปลี่ยนรหัสทุกๆ3เดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูแล คำแนะนําผู้สูงอายุด้วยนะครับเราะมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้โมบายแบงกิ้งอย่างปลอดภัยแล้วอีกเรื่องสําคัญนะครับ5สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทําธุรกรรมคุณขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับให้กรอกแบบฟอร์มออนไลน์แบงกิ้งในในลิงก์ที่ส่งมาให้ซึ่งเป็นลิงก์แปะปอมนะครับ 4. นะครับขอให้ลองทด สอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official ยลแอปนะครับของธนาคารเรามาระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับมาในรูปแบบต่างๆหากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้เรามาระวังด้วยนะครับ